แล้วเดี๋ยวจะได้ร่วมกันท่านที่ยังไม่มีที่นั่งนะเก้าอี้มีเยอะเลยข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวจะได้นั่งฟังสวดกันให้เงียบสงบสวยงามนะอ่า โอ้โยมเตรียมมาเต็มที่ฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้ยังมีที่อยู่เอาละ
พี่ดวง สวยชนะ
อ่า เดี๋ยวอ่าอ่า โอ้นี่สนุกเลยเนี่ยพี่น้องมาเจอกันด้วยวันเนี้ย น้องมาสนุกแล้ว โอ้ โอ้นะ นี่ตัวนี้เงียบเลยเวลาฟังเทศจะฟังเงียบนึกสนุกขึ้นมาด้วย สวดมนต์ก็เงียบเป็นนะเงียบ
จะออกแล้วคะ
เอาเดี๋ยวช่วงอนุโมทนานะโยมเรนู สักสิบนาทีก็คงจะพอดีเดี๋ยวหลังสวด ท่านที่เขียนแล้วก็หาที่นั่งนะ <laughs> เจริญพร แม้วันนี้ คาดไม่ถึงชนกันหลายงานทุกคนคิดถึงวัดพุทธปัญญา <laughs> มา birthday คุณโยมอรไทยด้วย happy birthday ด้วยนะ วันสงกรานต์ หนูยิ่งลักษณ์ใช่ไหมอะไรลักษณ์สุภลักษณ์อ๋อแหมขอโทษ คุณสุภลักษณ์ก็ happy birthday เอาใคร birthday วันนี้อีกจะได้ happy ทั่วๆกัน อ่ามีใครอีกไหม happy birthday วันนี้ อ่าคุณแม่มาแล้วมีที่นั่งแล้วยังคุณแม่คุณแม่ทะเลทรายนั่งตรงไหน อ้าวอ้าว เอาละต่อไปถึงเวลาสำคัญนะสวดมาติกาบังสกุล วันนี้เรามีพระ นานาชาติเลยแม่โชคดี มีเดี๋ยว โยมช่วยเตรียมบาตรให้พระทิเบตอีกหนึ่งใบนะจะได้บิณฑบาตด้วย คุณโยมบุปผาก็ได้โยมจวนก็ได้เตรียมบาตรให้พระทิเบตใบหนึ่ง อ๋อไปวัดศรีลังกาอ๋อ อ่าญาติโยมส่วนใหญ่ก็ได้เขียนรายชื่อของบรรพบุรุษกันเรียบร้อย สาธุอ่าตั้งจิตให้ดี นี่คือการแสดงความกตัญญูกตเวที แค่เรามีความระลึกถึง อ่านี่ก็ถือว่าได้ ความ ได้ธรรมะสูงสุดได้แสดงธรรม ได้แสดงออกซึ่งธรรมะกัน ยังมีอีกใช่ไหมฮะรายชื่อขอเชิญครับ
จะนั่งนั่งนั่งเมื่อยแล้ว
ก็คิดว่ารองท้องโรตีกันไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> อ๋อนี่ก็ตามอัธยา